สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะ นอนหลับ ฝนตก ฝนตก พากันนอนหลับเนาะ สี่แสบ สี่ตัวแตบพี่น้อง น้องเพิ่นไปเอื้อยเพิ่นอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดหมันแล้วจ้ะ นางเอกนี่ละสี่ตัวเลย นี่อีกตัวหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือนอนกองก้นกระโดดจังซั่นเนาะ อะ เออ มานอนได้บ่มานอนได้บ่ พากันนอน เดี๋ยวสิไปถ่ายในบ้านให้เบิ่งได้อจ้ะพี่น้อง นี่เทิงเฮียนจ้ะพี่น้อง มึงดูล่ะ เนี่ย เทิงหิ้งพระเนี่ย นี่ นอนเทิงหิ้งพระเนี่ย นี่พี่ดา เออ นี่บักตาสองสีบักมึนใหญ่นี่ นี่บักขี้ดื้อใหญ่นี่ นี่ นี่แหละ หนึ่งโต นี่หนึ่งโต สองโต ตัวนี้ตาบอดข้างหนึ่งจ้ะ นี่ เขาตีกัน ตีกันบักขาวนี่แหละจ้ะ นี่ ชื่อแต้มจ้ะ สามตัวนี่ นี่ บ่ต้องเลย สี่ตัว นี่ ใส่ละ กำไลนอนอยู่ใต้เตียง กำไลนอนอยู่ใต้เตียง นี่แหละพี่น้อง นี่ นี่กาแฟนี่จ้ะ บ่ถือกันแน่เนี่ย นี่ เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ฮะ งี่เง่าได้ตลอด เนี่ย นี่ บ่เงยหน้า เนี่ย เนี่ย ดื้อสุดๆ เนี่ย ดื้อคักพี่น้อง เนี่ย ดื้อแฮงเลยแหละ มานี่เด้ ก็บ่ให้เห็นตา บ่ให้เห็นหนวดเลยเด้อ มา ดื้อคักดื้อแน่ บ่ถือกันกับกาแฟแล้วพี่น้อง เบิดซุโตนะ บ่ถือกันกาแฟตัวเดียว ถ้าจอบกัดกาแฟอย่างเดียว หวงตา หวงตาเบิ่งดู มันสิลี้ไปฮอดสายตามึงอะ ฮะ ไปจกฉิมกันนะ <laughs> บ่เล่นเด้อพี่น้อง หยอกหยอก อันนี้ นี่ นี่ ขาว จอมซน นั่นน่ะ จ้องสิมัมกันอยู่หั่น เอ้า ท้องเป็นหยัง แฟ ท้องเป็นอะไรให้แม่ดูดิ โอ้ นั่นน่ะพี่ได้ เห็นวิวอย่างดีเลยค่ะ ขาว ขาวนี่ ขาวอยู่นี่ มันหวงตาปะกันเนี่ย มันบ่ให้เห็นดอกพี่น้อง นอนอยู่เทิงหิ้งพระ เอาลงมาแล้วก็บ่ลงก็ปล่อยเขา พี่ดา พี่ดาชมวิว เหลือแต่กำไล กำไลนอนอยู่ใต้เตียง ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กดซับสไครบ์ให้เฮานำแน่ แล้วก็กดกระดิ่งนำจ้ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อ ช่อง ป.รักแมว channel จ้ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ สำหรับการติดตามด้วยจ้ะเด้อ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ โอ้ย ขนหัวลุก ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ให้มีโชคมีลาภ มันๆ เด้อจ้ะเด้อ เออ เจ้าแม่ เออ ตอนนี้ก็สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ